คิดว่าตัวเองเป็นสายกินใช่ไหม แสดงว่าก็คงเคยได้กินทั้งอาหารรสยอดเยี่ยมและรสยอดแย่กันมาบ้างล่ะ ชาเลนจ์อาหารดีและอาหารเหยมาแล้ว วันนี้กินหนมไรดีน่าเรา พร้อมนะ เล็ง ยิง เหลืองเหรอ แปลว่าต้องกินมะนาวเปรี้ยว รับคำท้าก็ได้ ไม่มีอะไรจะเสียน่ะ เปรี้ยวจี๊ด ดีมากเควิน ไงต่อ สีส้มเหรอ สีโปรดเลย มาหาแม่มา ไม่ยุติธรรมอ่ะ ลองอีกทีสิ เยี่ยมเลย ได้มันฝรั่งด้วยเห็นป่ะ เฮ้ ฉันได้ก่อนนะเควิน พวกเขาตีกันอีกแล้วเหรอ สองคนนี้บ้าบอ เดี๋ยวเจอดี ความรุนแรงไม่ใช่คำตอบ เอางี้ดีป่ะ เฮ้ยฮะ ขอบใจลูน่า ว้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะ อะไรอ่ะ มันฝรั่งฉันไปไหนอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ได้เวลาชาเลนจ์ นายก่อนเลยเควิน ก็ได้ หือดูสิเธอ ปลาหมึกจิ๋ว น่ารักอ่ะ ตาเธอแล้ว โอเค มาดูกัน อมยิ้มเหรอ ไม่คาดคิดนะเนี่ย ท่าทางน่ากินดี แต่เล็กไปหน่อยฉันว่า สวรรค์แกล้งเหรอ อะไรอีกอะ เธอจัดการนะ โอเค น่าจะไหว ฮัลโหล ว้าวแสงกระแทกตา ใช่เลย ว้าว ใหญ่กว่าหัวพวกเราอีก เป็นไปได้ไงเนี่ย แบบนี้แหละที่ฉันชอบ โอ้โอไม่ใช่แค่ลูกอมเธอที่ใหญ่ขึ้นนะ ดูเจ้านี่สิ ไม่น่ารักแล้วว่ะ ฉันกินก่อนล่ะ ฉันไม่อยากกินเจ้านี่เลย ทำไมหนวดเยอะงั้นน่ะ แถมกลิ่นตุตุ แต่ฉันอยากชนะ เมือกมาเชียว ยาวแค่ไหนกันเนี่ย แหวะ อย่าแหยง เอาออกไปเดี๋ยวนี้ ใช้นี่สิเควิน ขอบใจลูน่า ค่อยยังชั่ว วู้ มาดูพร้อมกันนะเรา เปิด ยังไงนะ ฉันได้นูเทลล่าด้วย โชคดีอ่ะ ฉันได้ซอสสุดหยะแหยง แหวะ เกลียดมายองเนสชะมัด ฉันมีอุปกรณ์เหมาะพอดีเลย ขอคำใหญ่ๆคำหนึ่ง โอ้ yes อร่อย สุดยอด อือฮึ หวานหอม คำเดียวไม่พอ ขอ3เลยแล้วกัน อร่อยเหลือเกิน เดี๋ยวก็สำลักตายหรอก ของมันโดนใจน่ะ แล้วเธอล่ะ หวังว่าฉันจะไหว เดี๋ยวก่อน อะไร เราต้องเล่นใหญ่กันหน่อย เควินบ้าเหรอ ไม่ใช้จวักสิ เอาเขาเล่นใหญ่กันแบบนี้ จะเอาช้อนเล็กๆทำไมกัน มันต้องแบบนี้สิ ไม่รู้สิ ยกซดเลยแล้วกัน หนืดเชียว ว่าแล้ว อยากให้เธอเห็นหน้าตัวเองอะเหมือนจะอ้วกเลย ฉันเหลือนิดเดียวเอง กล้าไหมเรา อ่ะฮะ เฮ้ทำไมว่างเปล่า อะไรอีกอะ ฉันเบื่อ หือ หิวอีกละสองคนนั้น ไหนลองเสกอะไรหน่อยสิ ดูซิว่าแยกได้หรือเปล่า ไม่มีป้ายนี่ยากเลย มาดูกัน หือโอ้ได้น้ำอัดลมคู่เลย ใช่ป่าวะ หืม ของฉันมีฟอง น้ำอัดลมแหละ เท่าที่เห็นของตัวเองอะนะ จิบดูกันไหมล่ะ ใช่แล้วน้ำอัดลม หืม โอ้โอทำไมเค็มงี้อะ ฉันกลืนไม่ลง รู้แล้ว ซีอิ๊วพ่นสิเธอ พ่นให้หมดเลย แหวะ เธอเหมือนผีปล่อยพลังเลย บ้าบอจริงๆ ใจเย็น เธอก่อนสิ เร็วสิ นักเก็ตไก่เหรอ เจ๋งเลยรอบนี้ ดูกรอบกว่าปกติด้วย ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านักเก็ตทอดใหม่ๆแล้ว ดูดีจัง แล้วฉันได้อะไรอ่ะ ว้าตีนไก่ ตลาดไหนเนี่ย ฉันไม่กินหรอกนะ ของจริงเหรอเนี่ยแหวะ มันยังไงอะ แยะ ตีนไก่โบกมือทักทาย เดี๋ยวนะ ทำอะไรนะเควิน ฉันผ่าตัดเปลี่ยนมือมากระตากระตากระตาโอ้ยสุดปัง ไม่เอาดีกว่า เฮ้ยเควินเอาจริงเหรอ ตายแล้วกินแล้ว อ้าวไม่มองนี่ซ่อนหลักฐานก่อน ตีนบิน อิ่มจังเลย ฮะ อร่อยนะว่าไป เปิดกันเลย โอ้ลูกอมนี้เจ๋งสุดยอดเลย ไม่เอานะ ฉันเกลียดวาซาบิ ได้ข่าวว่าเปรี้ยวจี๊ด แต่ฉันว่าฉันเอาอยู่ อร่อยดีแฮะ อ่าฮะ ฉันกินเผ็ดไม่เก่งอะ แต่โปะขนมปังคงไหว ไหนดูซิ น่าจะได้นะ หม่ำเลย ฮึ กินแค่นี้ได้ไง เอางั้นเหรอ แหวะเหมือนเนยเขียวเผ็ดๆ แต่เนยไม่ทำให้ลิ้นพองแบบนี้แน่ ทั้งหลอดเลยเหรอ สวดมนต์รอแล้ว เอาไงเอากัน เรียกรถดับเพลิงทีครับ ไฟไหม้ปากแล้ว ฉันก็ว่างั้นแหละ แทบหายใจไม่ได้เลย ฉันกลัว เดี๋ยวฉันเอง ฮะ เจ๋งไม่คิดว่าจะได้ของหวาน ดีนะมีชารออยู่แล้ว มีอะไรดีกว่านี้อีกไหมเนี่ย ฉันชอบจิบชาพร้อมขนมจริงๆ มีช็อกโกแลตราดมาด้วย หม่ำแล้วนะ โอ้ย ดีดนิ้วก้อยออกดื่มชาคาโมไมล์ ลองดูแล้วกัน กลัวจัง โว้ เหม็นอย่างกระถุงเท้าเน่า ขยะเหรอเนี่ย นี่ขยะคลองเตยปะเนี่ย แต่ทำได้น่ะ ราจริงจัง จมูกฉันตายแล้วเธอ เอานี่ปะ ไว้ปิดจมูก แล้วจะรู้ซึ้ง เข้าใจคิดนะเควิน หายใจทางปากก็ได้ ไม่อยากเชื่อเลย ได้ผลแฮะ ยังได้รสชาติอยู่ เควิน เควิน ช่วยด้วย เควิน ฉันจะอ้วกแล้ว <gasps> โทษที อะไรของเธออะลูน่า มาโดนขนมฉันอีกต่างหาก ออกไปนะ ไม่มีอะไรมาทำลายขนมฉันได้หรอก คุณจะกินอาหารชวนอ้วกอันไหนดี วาซาบิเมื่อกี้ดูไม่ไหวเลยเนอะ ชาเลนจ์เพื่อนดูซิว่าแบบไหนจะกินได้หรือไม่ได้ ดูอันนี้หรือยัง อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆ